โลครับข้างนอกในศาลาครับขั้นตอนไปทำที่ศาสนาครับเตรียมตัวครับ อิมินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปุชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปุชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปุชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเต ติสลเนรสหะ อัตพ้องคาสะมนาคตัง อุโปสทังยาจามา ทุติยัมปิมยังพันเต ติสลเนรสหะ อัตพ้องคาสะมนาคตัง อุโปสทังยาจามา ตติยัมปิมยังพันเต ติสลเนรสหะ อัตพ้องคาสามนาคตัง อุโปสทังยาจามา
เอาต่อจากนี้ไปพากันตั้งใจสมาทานศีล โดยว่าตามบทบาลีไปโดยลำดับแล้วตั้งเจตนาว่าเราจะงดเว้น ไปตามองค์ศีลนั้นเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตของพวกเราท่านทั้งหลายสืบต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บุตทังสรณังกัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉาม
ธัมิมังสรณังกัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังกัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปีบุตทังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปีธัมมังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปีสังฆังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีบุตทังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปีธัมมังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีสังฆังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณคมนังนิธิตัง
สาธุมะพันเต
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตัง เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อดินนาดานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
อาทินาทานังเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
อภัมมาจริยา เว รมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัจจะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
วิการโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจกีตวาดิตะวิโสกทัสนะมาราคันธะวิเรปนะธารณะมันดนะวิภูสนทานา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาทิตะวิสุกทัสนะ มาราคันทวิเลปานะธารณะมันธนะวิภูสนัตถานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
อุจจาชยนะมหาชยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปดานิอเจกังรัตติมดิวังอุโบสถวเสนาสาธุกังรักขิตบานิ
สาธุ
สีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
วันนี้ก็เป็นวันพระ แปดค่ำ เดี๋ยววันพระหน้า ก็เป็นวันพระเก้าดับ ก็เข้ามา เดี๋ยวเข้ามากลางปีกันไปแล้ว กลางพรรษาเข้าไปแล้ว การเวลาที่ผ่านเข้ามา สิ่งที่ควรอย่างยิ่งก็คือการตรวจตาดูตัวของเราเอง ดูการประพฤติปฏิบัติของเราเอง ดูจิตใจของเราเอง โดยเรายกเอาธรรมวินัย ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้นั้น มาเป็นมาเป็นเครื่องส่องดู เปรียบเป็นเหมือนเปรียบเหมือนกระจก ส่องดูหน้าของเรา ถ้าเราไม่มีกระจกส่องดูหน้าของเราเอง หน้าเราไปเลอะเทอะเปื้อนอะไรมาเราก็อาจจะไม่เห็นไม่รู้ แต่ถ้าเรามีกระจกส่องแล้ว หน้าตาเราเลอะอะไรเราก็เห็นเราก็สามารถเช็ดออกได้ หรือสามารถตกแต่ง ให้มันสะอาดสะอ้านให้มันดีงามขึ้นไป ได้อีกเช่นกัน ชีวิต การดำเนินชีวิตของพวกเราเหมือนกัน ไม่ว่าทั้งภายนอกซึ่งมีกายมีวาจาของเราภายในก็มีจิตใจของเรา เราก็เอาหลักธรรมหลักวินัยเนี่ยมาเป็นเปรียบประดุจเหมือนกระจกส่องดู ส่องดูว่ากายวาจาและใจของเรายังมีความสกปรกเลอะเทอะเปื้อน ด้วยบาป ด้วยความชั่วอยู่ไหม เมื่อเรา เอามา ส่องดูคือมาเปรียบเทียบดูว่าแล้ว เราก็เห็นว่าข้อใดที่ยังเรายังขาดตกบกพร่องกายวาจาของเราเราก็มีศีล เป็นข้อเปรียบเทียบเป็นกระจกส่องดู เหมือนกระทั่งพระเรา พระพุทธเจ้าก็ยังทรงบัญญัติไว้ให้ทุกสิบห้าวัน ก็ต้องเอากระจก คือพระวินัย ที่มาในพระปฏิโมกข์มาส่องดูมาตรวจดูมาเทียบเคียงดู ว่าการเวลาที่ผ่านมาสิบห้าวันนั้น เรายังมีความขัดตกบกพร่อง อยู่ในจุดใดในข้อใดบ้าง เราก็จะสำรวมระมัดระวังทำให้มันดีขึ้นปรุงปรับปรุงให้มันดีขึ้น นี่คือการตรวจตาดูตัวของเราเอง ส่วนจิตใจของเราเราก็เอาสมาธิเอาปัญญา มาเป็นกระจกส่องดูเข้าไปจิตใจของเรามีความตั้งมั่นหนักแน่นไหม ถ้าจิตใจของเรายังไม่มีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงมีอะไรมากระทบ ทางตาหูจมูกลิ้นกาย มันก็จะรั่วไหลเข้าไปสู่จิตสู่ใจจิตใจของเราจะเป็นผู้รับทราบ ในสิ่งที่มากระสิ่งภายนอกที่มากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายของเรา ตอนนี้สิ่งเหล่านั้นมันก็มีทั้งหน้ายินดีและหน้ายินร้าย มีทั้งได้มีทั้งเสียมีทั้งชอบมีทั้งชัง ถ้าจิตใจของเราไม่มีสมาธิคือความตั้งมั่นสิ่งเหล่านั้นก็สามารถสามารถมาครอบงำจิตใจของเรา ให้เอ็นเอียงไปทางนั้นไปในทางรักทางชัง ทางยินดียินร้าย ทางได้ทางเสียได้ จิตใจดวงนี้ก็มีแต่ความแส่สายยุ่งเหยิงวุ่นวายไป เร่าร้อนทุรนทุรายขุ่นมัวไป แล้วชีวิตเราจะไปหาความสุขมาจากไหน เพราะความสุขมันไม่ได้อยู่ที่ร่างกาย ความสุขที่แท้จริงมันต้องอยู่ที่จิตใจ พระพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงกล่าวไว้ว่านัตถิสันติปลังสุขขัง ความสุขอื่นเสมอด้วยจิตใจ เสมอด้วยความสงบไม่มี เราจะไปหาความสุขอะไรภายนอกเลยหามาเถอะทั่วโลกทั่วแดน เป็นของเราคนเดียวก็ยังมาเปรียบเทียบกับความสงบภายในจิตในใจไม่ได้ นี่คือคำกล่าวของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเราก็เอาสมาธิเอาเอาสมาธิเอาปัญญามาเป็นเครื่องเทียบเคียงสอดส่องดูจิตใจของเรา ถ้าใจของเรายังไม่มีความสงบไม่มีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคง ไม่มีแต่ความฟุ้งซ่านหงุดหงิดมีตกกังวลรำคาญอะไรต่ออะไร เราก็ต้องรีบเร่งมาชำระขับไล่สิ่งเหล่านั้นออกไป แล้วก็มาตกแต่งจิตใจของเราเองให้มีความสงบขึ้นมาให้ได้ เบื้องต้นของการโดยการยกเอาบทบริกรรมว่าพุทโธพุทโธนี่แหละมาให้จิตยึดไว้ ถ้าจิตมีมีหลักยึดไว้มันก็ไม่ไม่แส่สายเกาะเกี่ยวไปกับความนึกคิดปรุงแต่ง ยุ่งเหยิงวุ่นวายไปกับอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลาย ดังที่เคยเป็นมา เราจะนั่งอยู่ที่ไหนก็ตามเดินอยู่ที่ไหนก็ตามอยู่ในบ้านอยู่ในวัดอยู่ในป่าอยู่ในเมือง ยกเอาพุทโธพุทโธมาเป็นหลักยึด ให้แก่จิตใจดวงนี้ให้มากที่สุด เท่าที่เราจะ กำหนดมาได้ โดยมีโดยความมีสติ คือมีความระมัดระวังที่จะควบคุมจิต ระมัดระวังกำกับจิตให้อยู่กับความรู้สึก ในคำบริกรรมว่าพุทโธพุทโธเท่านั้น นี่แหละถ้าเราไปทำอย่างนี้แล้วแม้เรานั่งอยู่เราก็เรียกว่านั่งภาวนาเราจะนั่งอยู่ในท่าไหนอิริยาบถแบบไหนก็ตามเนี่ยเรียกว่านั่งภาวนาได้ เราจะเดินอยู่บนท้องถนนอยู่ในป่าอยู่ในวัดอยู่ที่ไหนก็ได้ เราก็เรียกว่าเดินจงกรมได้ แต่ถ้าเราแม้เราไปนั่งขัดสมาธิเท้าฝาวางทับเท้าข้างซ้ายมือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรงหลับตาลง แต่จิตใจมันเหม่อไปนู่น วิ่งวุ่นไปนู่นไปนี่ ไปโกยเอาแต่ความฟุ้งซ่านหงุดหงิดรำคาญ ไปโกยเอาแต่ความยุ่งเหยิงวุ่นวายเข้ามาสู่ใจ เรานั่งอยู่ทั้งวันก็ไม่เรียกว่านั่งภาวนา ถ้านั่งฟุ้งซ่านนั่งคิดปรุงอะไรแต่ใครก็นั่งได้ ลิงมันนั่งจนก้นด้านเลยนะ มันก็เป็นได้แค่ลิงเท่านั้นแหละ มันจะเป็นผู้ประเสริฐได้ไง แต่พระพุทธเจ้าท่านนั่งแบบคนมีสติ คือมีความระมัดระวังที่กำกับจิตของพระองค์ไว้ ไม่ให้ฟุ้งซ่านยุ่งเหยิงวุ่นวายไปกับความนึกคิดปรุงแต่ง นี่แหละที่เรียกว่านั่งภาวนา เราจึงได้กราบท่านพระองค์ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ พระสงฆ์ผู้มีสติที่นั่ง แบบพระพุทธเจ้าก็เช่นกันเรากราบท่านทั้งหลายเหล่านั้นว่าสังฆังสรณังคัจฉามิได้ เพราะท่านนั่งอย่างนั้นเนี่ย ท่านสามารถสร้างจิตของท่านให้ประเสริฐได้ เป็นจิตที่ทรงธรรมได้ เพราะฉะนั้นเราจะนั่งที่ไหนก็ตามเดินอยู่ที่ไหนก็ตาม อย่าให้เสียเวลาไปเป่าๆโดยไม่ได้ประโยชน์แก่สารสาระอะไรจากการนั่งจากการเดินเลย ถ้าเรานั่งแบบมีสติเรียกว่านั่งภาวนาเราเดินจงกรมเราเดินแบบมีสติเราเรียกว่าเดินจงกรม จะจะนั่งมากนั่งน้อยขนาดไหนก็ตามเดินมากเดินน้อยขนาดไหนก็ตามมีคุณมีมีค่า ขึ้นมาต่อตัวของเราเอง เป็นการอบรมสติที่จะรักษาจิตของเรา ให้หนักแน่นมั่นคง ไปได้ตลอด หรือสามารถมาชำระจิตใจของเรา ที่เกาะเกี่ยว มาด้วยเพลิงของกิเลสมาแต่ไหนแต่ไรมาเบาบางลงไปได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากพวกเรา พากัน ยึด หลักไว้ให้มั่นทั้งภายนอกและภายใน ภายนอกทางกายทางวาจาเราก็มีศีลมีขอบเขต ทางจิตใจเราก็มีสมาธิมีปัญญาเป็นขอบเขต ถ้าเป็นอย่างนี้แล้ว วันเวลามันจะหมดไปขนาดไหนก็ตามเนี่ย คุณค่าในในชีวิตของเรามีแต่เพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้น จนถึงที่สุดสามารถ ยกชีวิตจิตใจของเราให้ก้าวไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ ดังเช่นพระพุทธเจ้าตลอดจนสงฆ์สาวกอรหันต์ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการประพฤติปฏิบัติของพวกเรา เราต้องมีธรรมะ เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของพวกเราเอง เราต้องมีบุญ เป็นเครื่องหนุนส่ง ชีวิตของพวกเราเอง ถ้าเรามีธรรมะเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตการดำเนินชีวิตของเราไม่มีผิด ถ้าเราได้บุญ เป็นเครื่องหนุนส่งชีวิตของเราแล้ว ชีวิตของเรามีแต่ความเจริญก้าวหน้ามั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไป ทั้งปัจจุบันและอนาคต นี่แหละเพราะฉะนั้นให้ให้พากันให้ความสำคัญ ในธรรมะและในบุญ ธรรมะและบุญทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแต่ต้องเกิดขึ้นมาจาก การสร้างของเราเองไม่มีใครสามารถหยิบยื่นให้แก่เราได้ ต้องเกิดขึ้นมาจากการบำเพ็ญด้วยตัวของเราเอง ถ้าเราตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทแล้ว ต่างท่านต่างคนต่างให้ความสำคัญ ในการรักษาศีลในการเจริญเมตตาภาวนาแล้ว ชีวิตของพวกเรา ก็จะประสบแต่ความสุขความเจริญได้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเนอะ อ่ารับพรรับพรจะอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวันจันตุสัมภโล วินัยสตุมันเตมภวัตวันตรายโย โสขี กายโยโก ภาวะอภิวันธนาเส ริสานิจัง ทายปัจจายโน จายตาร ธรรมา ตันติอายุวานโน โสขัง ภารัง รัตนตยานุภาเวนา รัตนตยเตยสา โดยคารโรคพยาเวลาโสกาสตุจุปัตถวา อาเนกาอันตรายาปีวินาสันตุอาเสสโต ชายาเสติทนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยาสวาย สาตาวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สามพระพุทธานุภาเวตายสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สามบะธัมมานุภาเวตายสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัมบาสังฆานุภาเวตาสทาโสทิ ภาวันตุเต อ้าวจัดอาหารทานเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อ เออแล้วก็มีอันหนึ่งอยากจะประกาศให้ อ่าพวกแม่ค้าพวกค้าขายพวกขายสิ่งขายของขายอาหารอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวไป ว่าขอร้องมาในบริเวณวัดแต่อย่าเอาสิ่งของเข้ามาขาย เพราะถ้าเรายกเว้นคนใดคนหนึ่งไปเดี๋ยวมันก็ลามไปเรื่อยๆมันจะเป็นตลาด มันจะเพ่นพ่านพลุกพล่านยุ่งเหยิงวุ่นวายไปกับการซื้อการขายกันนะนะ เพราะนั้นไม่ว่าจะขายอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรขอร้อง ใครอยู่นอกวัดนอกวัดเป็นตลาดไม่ว่าแต่ในวัดอย่าให้มันมาเป็นตลาด เพราะนั้นจะขายสิ่งขายของอะไรของกินของใช้ของอะไรก็แล้วแต่ให้ขายอยู่นอกวัด วัดป่าเราไม่ต้องการให้เป็นตลาด ถ้าเรายกเว้นไปคนสองคนเดี๋ยวก็ค่อยๆลุกเข้ามาเรื่อยเรื่อยๆมาเดี๋ยวก็เต็มวัดเต็มวา บางวัดเราไปเห็นใช่ไหมเหมือนกับเหมือนกับตลาดนัด มันมันยุ่งเหยิงวุ่นวายเลยเป็น แต่อันนั้นท่านชอบอย่างนั้น ท่านก็เปิดโอกาสอย่างนั้นถ้าเราต้องการอย่างนั้นเราก็ไปสถานที่อย่างนั้น แต่ในวัดป่าเราไม่ต้องการอย่างนั้นเราต้องการให้มีระเบียบเรียบร้อยด้วยความสำรวม เข้ามาในวัดแล้วก็มีความเรียบร้อยมีความสำรวมมาใส่บาตรมาถวายพระทหารอะไรก็ด้วยความระมัดระวังด้วยความสำรวม ซื้อสิ่งซื้อของก็ซื้อมาจากนอกวัดนู่นมาเตรียมกันใส่บาตรบาตรที่วัด แล้วก็พวกแม่ค้าแม่ขายต่างๆทั้งหลายจะขายอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ขายอยู่นอกวัด ก็ขออนุโมทนาต่อผู้ปฏิบัติตามนี้ด้วยเด้อขายอยู่นอกวัดก็ให้ร่ำรวยให้ร่ำรวยเจริญยิ่งขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตา